เนี่ยเป็นตาแซ่บบ่ อันนั้นคือซี่แล่ๆ วะ
ไหน
น่ะ ปลาแดกบักไก่เอามานะ
เออ คือบอกว่าปรุงไหม
จักเป็นซี่แล่ๆ หนึ่งบ่พอติ แม่นบ่ มันบ่เน่าซะติ
มันเสียบ่
นะ ปรุงอยู่นะ โอ้ย นกซื้อกระติกมาใส่ มันอีได้ใส่บ่ มีซ้ำ ได้งามดิอันนี้ นี่ปลาแดกโอ้ห้าหมานตัวนี้
ปลาน่ะ
ปลาเข่ง นี่ปลาเข่ง กับปลาขาวน้อยได้ติดกัน แม่ยัดใส่เนาะ มันแตกเหรอ แม่ยัดน่ะ แม่นบ่ มันเป็นตาเอาอยู่ติ มาแปลงอยู่ติ นั่นแล่เบิดเลย